แทงแสงสูรพิรุณร้องไห้ นารายณ์ทรงจักร หักงวงไอยรา ตรึงไตรภพ ตลบสิงขร ย้อนฟองสมุทร ขุนรองปลัดชู วีรบุรุษผู้กล้า แขวงเมืองวิเศษชัยชาญ ขุนศึกนักสู้ ผู้นำทัพไพร่พลอาสา 400 ผู้กล้า ต้านฝ่ากองทัพพม่า ถึงมีกำลังเพียงน้อยนิด แต่สู้มิถอย หาได้หวาดเกรงกองกำลังของศัตรูที่เหนือกว่าไม่ เพื่อปกป้องปัตตภีกรุงศรีอยุธยา ตำนานกล่าวว่าเมื่อปีพ.ศ. 2302 พระเจ้าอลองพญากษัตริย์พม่าได้ให้มังระและมังค้องนรธา ยกกองทัพพม่ามาตีเมืองตะนาวศรีและเมืองมะริดของไทย เหตุการณ์ครั้งนี้ขุนรองปลัดชูกรมการเมืองวิเศษชัยชาญจำนวนทั้งสิ้น 400 คน เข้าสมทบกองทัพของพญารัตนาธิเบศรโดยให้ชื่อว่า กองอาทมาตขุนรองปลัดชูได้รับคำสั่ง ให้ไปตั้งสกัดทัพพม่าในเขตท้องที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ณอ่าวว้าขาว พอพม่ายกกองทัพมา ขุนรองปลัดชูจึงควบคุมทหารโจมตีด้วยอาวุธสั้นถึงขั้นตะลุมบอน ได้ปะทะกับมังระและมังค้องนรธา แต่ก็ไม่สามารถเอาชนะกองทัพพม่าที่หนุนเนืองกันมาอย่างไม่ขาด ด้วยกำลังที่น้อยกว่า เมื่อทราบข่าวต่างเศร้าโศกเสียใจ ประชาชนจึงได้ร่วมกันสร้างวัดขึ้นเป็นอนุสรณ์แก่อนุชนรุ่นหลัง ของชาววิเศษชัยชาญ โดยให้ชื่อว่า วัด 400 ต่อมาได้สร้างเจดีย์สำหรับเคารพบูชาดวงวิญญาณของชาววิเศษชัยชาญ ที่พลีชีพในครั้งนี้จำนวน 400 คน อาคารเสนาสนะต่างๆ มีอุโบสถในศาลาการเปรียญมีพระในสมัยอยุธยาตอนปลาย ประดิษฐานมีพระแก้วเจ็ดสีประจำวันเกิดให้กราบสักการะ จุดเด่นของวัดคือหลวงพ่อโต ปางป่าเลไลหน้าตักกว้าง 6 เมตรเศษ สูง 21 เมตร สูงเด่นสง่าน่าเลื่อมใส ชาวบ้านได้มากราบขอพรและจุดประทัดหรือพลุเพื่อเป็นการบูชาท่าน และเมื่อพ.ศ. 2530 มีโลหิตไหลออกมาจากพระนาสิกของหลวงพ่อโตวัด 400 ทำให้ชาวบ้านหลั่งไหลกันมากราบสักการะ และเรียกว่าหลวงพ่อร้องไห้ และด้านข้างหลวงพ่อโตมีพระเจดีย์วีรชน 400 กองอาทมาตและรูปปั้นนักรบอาสายืนเรียงรายรอบพระเจดีย์มองดูหน้าเกรงขาม น่าศรัทธาเลื่อมใสยิ่งนัก วิชาเพลงดาบอาทมาตมีความรวดเร็วรุนแรง เมื่อคราวสงบนิ่งก็ประดุจดังพญานาคราชที่กบดาน แต่คาใดมีศึกจะมีพลังบารมีอำนาจดังสายฟ้าฟาดพลิ้วไหว และเฉียบคม คู่ต่อสู้ฟันมาจะฟันกลับทันที ร่ายเพียงดาบอาทมาตจักพิฆาตศัตรูไหว้ไสยเวทเสกอาคมลงศาสตรา400นักรบผู้กล้าฟันฝ่าปกป้องแผ่นดิน สละเลือดชีพสิ้นยอมตายไว้ศักดิ์ศรี ข้าศึกเหิมฮึกราวี นักสู้กรุงศรีโจมตีข้าศึกรุกราน ก่อนจะเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองประมาณ8ปีพระเจ้าอลองพญาของพม่าได้ยกทัพมาตีเมืองตะนาวศรี พระเจ้าอยู่หัวเอกทัตแห่งอยุธยาก็ได้ทรงจัดเกณฑ์กองทัพไปรบในการนี้ขุนรองปลัดชูข้าราชการหัวเมืองวิเศษชัยชาญ ได้รวบรวมพรรคพวกจำนวน400คนเข้ามาอาสาเป็นกองอัฐมาศร่วมรบในครั้งนี้ แต่เมืองตะนาวศรีแตกก่อน ที่ทัพจากอยุธยาจะไปถึง ทัพพม่าได้ยกเลยเข้ามาในเขตไทยทางด่านสิงขรและตีทัพหน้าของไทย ขุนรองปลัดชูกับพรรคพวกพยายามสกัดทัพพม่าที่อ่าวว้าขาวเขตเมืองกุยบุรีในเขตจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แต่แล้วก็ต้องพีชีพกันทั้งหมดเนื่องจากทัพหนุนไม่ได้มาช่วยเหลืออย่างทันท่วงที ตามข้อมูลในท้องถิ่นอำเภอวิเศษชัยชาญกล่าวว่า ขุนรองปลัดชูมีชื่อตัวว่าชูเป็นครูดาบอัฐมาศผู้มีฝีมือในเขตเมืองวิเศษชัยชาญ มีลูกศิษย์จำนวนมากและเป็นที่เคารพนับถือโดยทั่วไปในแถบนั้น นายชูได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกรมการเมืองวิเศษชัยชาญ ตำแหน่งปลัดเมืองในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ชาวบ้านจึงเรียกชื่อคนผู้นี้โดยทั่วไปว่าขุนรองปลัดชู เรื่องราวของขุนรองปลัดชูถูกบันทึกไว้ในพงศาวดารเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ดังเช่นในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา ฉบับพันจันทนุมาตรที่เขียนไว้เพียงว่า พม่ายกขึ้นมาตีทัพพญายมราชณแกงตุ่มแตก พญาทานมาจึงเกณฑ์ไพร่500เข้าบรรจบกองปลัดชู แล้วให้ยกไปตั้งตำบลอ่าวขาวริมทะเล ฝ่ายทัพหน้าพม่ายกขึ้นมาตีกองปลัดชูก็แตกพ่าย หรือในพระราชพงศาวดารกรุงสยามฉบับบริติชมิวเซียมพม่ายกขึ้นมาตีทัพพญายมราชณแก่งตุ่มแตกแล้วยกแยกไปตีกองปลัดชูซึ่งตั้งอยู่ตำบลอ่าวขาวริมทะเล จึงแบ่งไพร่500ไปช่วยกองปลัดชูรบกันอยู่ประมาณกึ่งวัน กองปลัดชูก็แตกพ่าย ในคืนวันหนึ่งริมแม่น้ำน้อยชาวบ้านอ้างเห็นทหารโบราณเดินอยู่ที่บริเวณวัด400ร้างเป็นประจำเชื่อว่าเป็นดวงวิญญาณทหารกล้าขุนรองปลัดชูพร้อมนักรบทั้ง400นาย ไม่ไกลจากวัด400ริมแม่น้ำน้อย วัด400เดิมมีชื่อว่าวัดราชมันหรือวัดร้าง ตำบลบางจักอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่สมัยอยุธยา ปัจจุบันเป็นวัดร้างมีศาลาตั้งพระพุทธรูปองค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่ภายในศาลา มีประชาชนมากราบไหว้ขอพร บนบานศาลกล่าวเป็นประจำและพบว่า มีเศษซากกำแพงอิฐเป็นร่องรอยให้เห็นอยู่หลายจุดและยังมีต้นมะขามศักดิ์สิทธิ์อายุกว่า100ปี จำนวน2ต้น ที่ชาวบ้านเล่าลือว่ามีนางไม้สิงสถิตอยู่ในต้นไม้ ไม่มีใครไปกล้าตัดโค่น ส่วนวัด400นั้นไปตั้งอยู่ที่ปัจจุบันห่างจากจุดวัดร้างประมาณ1กิโลเมตร ชาวบ้านเรียกว่าวัด400ด้านกรรมการวัด400มีเรื่องเล่าขานสืบต่อกันมาว่าที่วัดราชมันหรือวัด400ล้างนั้น ในยามค่ำคืนจะมีทหารนักรบโบราณเดินออกมาเป็นแถวยาวโดยรอบวัด ซึ่งชาวบ้านผู้เฒ่าผู้แก่ ได้พบเจอกับตัวเองมาหลายครั้ง ส่วนตนเองนั้นเคยเจอมาหนึ่งครั้งในสมัยตอนเป็นวัยรุ่นได้ออกมาหาลูกเขียดเพื่อนำไปปักเบ็ด หาปลาบริเวณที่วัด400ล้างซึ่งเป็นป่าทึบมีลูกเขียดชุกชุมขณะที่ตนเองกำลังหาลูกเขียดอยู่นั้นได้พบเจอกับกองทหารโบราณเดินออกมาตนเองยังได้ถามทหารว่าจะไปไหนกันแต่ทหารโบราณไม่ยอมพูดตนเองจึงยกมือไหว้แล้วเดินทางกลับบ้านในทันที หากไม่มีวีรกรรมของขุนรองปลัดชูก็จะไม่มีวีรกรรมของชาวบ้านบางระจัน ชาวบ้านได้นำวีรกรรมของท่านมาเป็นต้นแบบ ทุกคนมีจิตใจเหิมกล้าลุกขึ้นมาสู้รบต่อต้านกองทัพพม่า เนื่องจากเมืองอ่างทองเคยเป็นยุทธภูมิระหว่างทหารไทยกับทหารพม่าหลายครั้ง จึงมีบรรพบุรุษของเมืองอ่างทอง ได้สร้างวีรกรรมอันกล้าหาญในการรบกับพม่าหลายท่าน เช่น นายแท่น นายโชติ นายอิน และนายเมือง ทั้งสี่ท่านเป็นชาวบ้านศรีบัวทอง อำเภอแสวงหาในปัจจุบัน และมีนายดอกชาวบ้านกรับ และนายทองแก้วชาวบ้านโพทะเล ทั้งสองท่านเป็นชาวเมืองวิเศษชัยชาญ ได้ร่วมกับชาวบ้านของเมืองวิเศษชัยชาญสู้รบกับพม่าอยู่ที่ค่ายบางระจัน ซึ่งสมัยนั้นอยู่ในแขวงเมืองวิเศษชัยชาญ และสนามรบส่วนใหญ่อยู่ในท้องที่อำเภอแสวงหา วีรกรรมอันกล้าหาญชาญชัยของนักรบไทย ค่ายบางระจันสมัยนั้น เป็นที่ภาคภูมิใจและประทับอยู่ในความทรงจำของคนไทยทุกคนตลอดมา